อันยังค่ะทุกคนวันนี้วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์นะคะทุกคน คือคนอื่นคงจะแบบเอ่อ ทำคลิปวาเลนไทน์แบบมีคู่รักอะไรอย่างนี้แต่เราคือจะไป congrats พี่รหัสนะคะทุกคน เออคือแบบ ก็ก็ฉันไม่มีแฟนไงฉันก็เลยต้องไป congrats พี่รหัสปะ <laughs> ก็คือแหวกแนวนิดนึง <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปซื้อดอกไม้ให้พี่รหัสกันแหละ นี่ค่ะทุกคนเรากำลังจะขึ้นจะไปขึ้นรถเจม <laughs> จะขึ้นไปอะไรล่ะ ไป
ทำไมมันเต็มตั้งแต่นี่เลยล่ะ
ก็คือคนเยอะมากค่ะทุกคน เยอะมาก นี่ค่ะทุกคนเราก็มาถึง เอ็ม Square แล้ว เดี๋ยวเราจะไปซื้อดอกไม้กันก่อนเนาะ นี่ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะเดินไปหาซื้อดอกไม้กัน นี่นี่ นี่ค่ะทุกคน ตอนนี้เราเดินลงมาข้างล่างนะคะ เพราะว่าตรง
แถวอยู่ตรงศาลาดอกไม้ปะล่ะ
เพราะว่าตรงนั้นแบบ เอิ่มราคาแพง เราก็เลยลงมาข้างล่างเผื่อว่ามันจะมีดอกไม้นะคะทุกคน ไปเราจะตามหาดอกไม้กันต่อไป นี่ค่ะทุกคนเรามาเจอร้านดอกไม้ของเราแล้วค่ะทุกคนคือแบบ มันราคา ยี่สิบ บาทเองคือถูกมากแล้วมันแบบมินิมอลน่ารักดี เดี๋ยวเราถ่ายให้ดู นี่ทุกคนคือแบบมันช่ออะไรมินิมอลมาก ลองดูก่อนว่าเอาอันไหนเดี๋ยวขอเลือกสักครู่ นี่ค่ะทุกคนตอนนี้เราได้ดอกไม้มาแล้วนะคะทุกคนคือแบบน่ารักมาก เดี๋ยวเรา เราจะเดินขึ้นไป เอ็ม Square กัน ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็อยู่ที่ เอ็ม Square แล้วเราก็กำลังนั่งรอรุ่นพี่ต่อไปนะคะทุกคน กับชาเขียวของเราเอง นี่ออคาเฟ่ไม่ได้สปอนเซอร์แต่มันอร่อยนะ ชาเขียวมัทฉะลองไปกินกันได้มันอร่อย ก็ เดี๋ยวตัดไปตอนที่เออเจอรุ่นพี่แล้วอะไรอย่างงี้เนาะ นี่ค่ะทุกคนตอนนี้เราเจอรุ่นพี่เราแล้ว เดี๋ยวเราจะ เดินไปหาพี่บัณฑิตกันแล้วค่ะทุกคน ตามหาพี่รหัส เฮ้ยพี่บัณฑิต <laughs> นี่ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ให้ดอกไม้แล้วก็ congrats พี่รหัสแล้ว แล้วเราก็ คงจะไม่มีอะไรแล้วแหละเดี๋ยวจะกลับไปลำดวนแล้วก็ปิดคลิปกัน หรือว่า เอองั้นแหละ ไป แต่สวยนะ นี่ค่ะทุกคนได้ข้าวเที่ยงมาแล้วเดี๋ยวเราจะกลับหอกันเนาะ นี่ค่ะทุกคนเราก็จะกลับหอกันแต่ว่า คนเยอะมากเว้ย แล้วก็คือรถแบบติดมากแบบมากอ่ะ ก็คือเราไม่รู้ว่าจะได้กลับหอตอนไหน นี่ค่ะทุกคนก็คือรถเจมมันไม่วิ่งเว้ยเราก็เลยต้องเดินกลับคือแบบ มันไกลมากจากเอ็ม ไปลำดวน โอ้ยก็คือแบบ ไม่ไหวแต่รถเจมมันไม่วิ่งจริงจังมาก นี่ก็เลยต้องเดินกลับนี่ก็ไม่รู้ไงว่าแบบเออรถเจมมันจะไม่วิ่งนะ
ไปเดินข้างในไหม
นี่ค่ะทุกคนเราถึงศูนย์วัฒนธรรมจีนแล้วอีก อีกหลายกิโลเมตรเลยค่ะ <laughs> ชีวิตฉัน นะคะเราก็ได้เจอรถเจมแล้วค่ะทุกคน แต่ เราก็คงจะขับวนนิดนึง ก็ยังดีกว่าเดินไปเนาะ นี่ค่ะทุกคนมัน vlog ของเราก็จะเพียงเท่านี้นะคะทุกคน คือคลิปมันน่าจะสั้นนิดนึงขอโทษนะ มันไม่ไม่น่าจะนิดนึงแล้วจะสั้นมาก <laughs> ก็คือแบบอยากให้ทุกคนมาดูบรรยากาศรับพี่บัณฑิตแต่แบบ เราถ่ายได้นิดเดียว เพราะว่า หลาย ๆ อย่างเราไม่รู้ว่าจะถ่ายอะไรด้วยต้องขอโทษนะแต่แบบ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะทุกคน ถ้าใครชอบก็กดไลค์กด subscribe ให้วาด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้วาด้วยนะคะ บ๊ายบาย